สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมาแชร์ไอเดียในการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบเตย เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำครับ เตรียมใบเตยมา1ใบครับ เสร็จแล้วครับ พับฝั่งซ้ายบิดลงไปด้านล่างแบบนี้ครับ ฝั่งขวามือหมุนเข้ามาครับ จากนั้นครับ บิดฝั่งซ้ายลงไปครับ ฝั่งขวาหมุน บิดซ้ายลงไปแล้วก็ฝั่งขวาหมุน บิดซ้ายขวาหมุนครับ เข้ามาแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆจนถึงปลายใบครับ เมื่อสุดปลายใบแล้วนะครับ เราก็พับลงไปด้านล่างครับ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บไว้ครับ ก็จะได้ดอกกุหลาบจากใบเตยครับ เราก็จะนำไปตกแต่งกระทงกันเลยครับ นำดอกกุหลาบใบเตย วางบนขอบท่อนกล้วยครับ เสร็จแล้วปักด้วยไม้กัดครับ วางดอกที่สอง เสียบด้วยไม้กัดครับ ติดดอกกุหลาบใบเตยรอบกระทงครบ1แถวแล้วนะครับ ต่อไปครับ วางดอกกุหลาบใบเตยสับวางครับ เราจะใส่ช่องเว้นช่องนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการติดดอกกุหลาบจากใบเตยครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะนำดอกดาวเรืองมาตกแต่งด้านในกระทงครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ปักเทียนและธูปลงบนกระทงครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับขั้นตอนการประดิษฐ์กระทงลอยจากใบเตยครับ หากเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ